สนับสนุนโดย
ครีม เก้าหนึ่ง อี ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม เก้าหนึ่ง อี
ยิ้มไม่หุบเมื่อซุปตาอินดี้แซ็ค ชุมแพวันแม่ปีนี้ได้รับเลือกให้เป็นลูกกตัญญูโดยสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานนี้เราไปฟังความรู้สึกจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
รู้สึกดีใจครับผมที่ตัวเองได้มีโอกาสได้ได้รับรางวัลโล่พระราชทาน ยิ่งเป็นแบบว่าเกี่ยวกับวันพ่อวันแม่อะไรประมาณนี้ครับผม
อืม
ซึ่งเป็นเกียรติกับตัวเองมากๆตอนแรกผมนึกว่างานรับรางวัลเขาจะให้คุณแม่มา <laughs> ก็เลยโทรโทรไปหา <laughs> สองสองวันที่แล้วโทรไปหาคุณแม่ผมจะเอ่อได้ไปรับโล่พระราชทานของลูกกตัญญูอะไรประมาณนี้
อืม
แม่ก็เลยบอกว่าโอ้จริงเหรอดีใจด้วยนะแล้วจะให้แม่ลงไปด้วยหรือเปล่างานนี้เขาให้แม่ไปด้วยไหม
อืม
อะไรประมาณนี้ผมก็เลยบอกว่าเอองานนี้เขาไม่ให้แบบแม่ไปอะไรประมาณนี้ครับผมแกก็เลยว่าโอ้ดีเลยเอออดอดไม่ได้เดี๋ยวอดร้องไห้ไม่ได้
อืม อืม อืม
<laughs> เรื่องแบบว่าเรื่องภายในหรือว่าเรื่องที่แบบว่าผมทำแล้วที่แม่แบบว่าดีใจแล้วก็แม่ปลื้ม
อือฮึ
ปิติอะไรประมาณนี้ถ้าผมโทรไปเขาก็จะยิ้มเขาจะไม่ค่อยได้พูดนะเพราะว่าคือเขาพูดเขาเขาพูดแล้วเขากลัวเขากลัวจะร้องไห้อะไรประมาณนี้ส่วนมากเขาก็จะยิ้มแล้วก็พยักหน้าครับ
ก็เป็น ค่ะ อืมแซ็คไม่ค่อยได้เจอแม่ อ่า เราเป็นห่วงอะไรแม่บ้าง
มีเรื่องเดียวครับเรื่องสุขภาพนั่นแหละครับครับผมเพราะว่าแม่ก็แม่กับพ่อนั่นแหละครับคือก็ไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้แข็งแรงไม่เพราะว่าสองสามสามสี่วันที่แล้วก็บอกว่าป่วย
อือฮึ อือฮึ
ก็โทรบอกว่าให้ไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปเช็คสุขภาพดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าก็เป็นห่วงครับผมถ้ามีโอกาสก็อยากรับคุณพ่อคุณแม่ขึ้นมาแบบว่าดูแลนะครับครับผม
อืม
เรียกว่าเป็นลูกกตัญญูที่สุดแบบนี้เอาใจแฟนๆไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่งติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย